ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามหนองจอกนะครับ บรรยากาศสวยงามมากสนามสวยมากครับ มีทีมงานรดน้ำ รอ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณพี่โบ๊ทเซเว่นวันออนไลน์นะครับผมที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ ตอนนี้เราก็รอ มาแล้วครับ Honda Racing Team โออิชิกับกัปตัน ทีนี้ก็ มี2คันเหมือนกันครับ ตัว 250 นะครับ แล้วก็ตัว 400 250 จะเป็นของ กัปตันนะครับ เบอร์ 111 แล้วก็โออิชิ ดูการแต่งนะครับผมก็ S-Trick ครับ S-Trick อีกแล้ว ตัวท็อป ปรับ offset ได้ สวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็ บอกได้เลยนะครับ ต้องการแบบไหนเอาให้จบ เอาเวิร์กช็อปมาแล้วครับขนมานั่งเวิร์กช็อปอะไรต่างๆนะลองขี่ดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวบอกทางทีมได้เลยครับ นี่ครับผม 250 นะครับผมแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันธนรัตน์พานิชไทยนะครับ
ครับผม
ขี่ในรุ่น MX2 Pro
ครับ MX2 Pro ตัว 250 นะครับผมว่าวันนี้ก็เต็มที่นะครับ
50 ใช่ครับ ครับ
เอา feeling อยากได้แบบไหน แจ้งเลย
ได้
สปริงมี shim เบอร์มีทุกเบอร์ครับ เครื่องมีทุกอย่างก็เอาให้จบเป็น custom ส่วนตัวไป ครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อย่างแรก
ตอนนี้อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือรู้อยู่แล้วว่าตัว 450เนี่ย
สิ่งเริ่มจากสิ่งที่เราเป็น เราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
จริงๆแล้วเขาออกแบบมาประมาณ
มันมาจากสิ่งที่เราเป็น แล้วสิ่งที่เราเป็นความคิดที่เราออกไปเนี่ย
70 กว่าโลนะ 75
คือเราไม่
80 โลอะไรเงี้ยกำลังขี่ดีนะครับผมตามไซส์ของฝรั่ง
เราตลกฮาได้แต่ไม่จำเป็นต้องหยาบไม่จำเป็นต้องลามกไม่จำเป็น
แต่ว่าโออิชิน้ำหนักเพียง 61 นะครับ 60 ต้นๆเท่านั้น ถ้ามาขี่ 450 อย่างนี้ ไม่ไหวครับ
เราเล่นกันได้แต่เพียงแต่ว่าเรา
สปริงแข็งเกินไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เปลี่ยนสปริงกันก่อน ก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างนะครับผมตอนนี้ รีวาลเสร็จเรียบร้อยแล้วโมเป็นเทคนิคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านสปริงยังไม่ได้ เราก็เลยจะทำการเปลี่ยนสปริงกันก่อน ก็เปลี่ยนกันใน Service Truck อย่างนี้เลยนะครับ So what spring are we using instead of 5.0?
One rate softer.
One rate softer เดิมๆของตัวโช้คหน้าก็จะอยู่ที่ 5.0 นะครับผม 5 กิโลต่อ 1 mm ตอนนี้ก็จะลองให้เบาลงมาอีก1ไซส์ก่อนก็จะเป็น 4.8 นะครับ แล้วก็จะลองขี่กันก่อน ไม่ต้องห่วงครับ เราก็มีอยู่หลายไซส์เหมือนกันก็เอาจนกว่าจะจบ นะครับเปลี่ยนสปริงกันก่อนหน้าหลังนะครับผมตอนนี้เอาหน้ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังกำลังถอดกันอยู่ ตอนนี้ความรู้สึกว่ามัน
回転ぐらいかけて
นิ่ม
痛い。
นิ่มเกินไปนะครับ เพราะว่า sag อยู่ที่104ตอนนี้อยากจะ แล้วก็พอโดดแล้วรู้สึกสุดนะครับ ก็คือ bottom มันสุดเกินไป ก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะครับว่าตอนนี้ให้แข็งขึ้น นะครับตั้งค่า sag สูงขึ้น เดี๋ยวลองกันใหม่
ไม่ต้องยกไหม
ตอนนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องหา balance ของรถครับ ว่า balance ข้างหลังสูงเตี้ยยังไงครับ
Height balance. Yeah.
ตอนนี้ให้เช็ค balance กันก่อนว่าอยู่ที่ไหน
じゃあちょっと日本式でちょっとお願いします。
ตอนนี้ก็ยังปรับจากที่ญี่ปุ่นเคยทดสอบไปนะครับ รถคันนี้ของ CRF เนี่ย ถ้าเอาหน้าลงมาเยอะ
One mark.
character ของรถมันจะเปลี่ยนครับ
เอาขึ้นขีดหนึ่ง
เนี่ยคือตรงนี้
แล้วไม่ต้องทำอะไร
character รถมันจะเปลี่ยนนะครับ ภาระของโช้คหน้าจะเยอะกว่า ก็เลยรู้สึกว่ามันจะสุด แล้วก็การเลี้ยวอะไรต่างๆ มันจะไม่ค่อย มันจะเร็วเกินไปนะครับ ไม่ค่อยมั่นคงอะไรเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่า โอเค ทำด้านหน้าก่อน ลองเอาขึ้นมาก่อนแล้วลองขี่ดูว่าจะรู้สึกดีขึ้นไหม หน้าสวนเร็วไปนิดนึงนะครับตอนนี้ขอ rebound ขึ้นก่อน เห็นไหมครับ ตอนเนี้ยดีกว่า กลายเป็นความเข้าใจผิดนะครับ ว่าเราจะเอาจะหนืดเราจะหนืดนะ แต่ว่าตอนเนี้ยการเข้าโค้งอะไรต่างๆ ดีขึ้นในการเอา rebound ออก ก่อนลองนะครับ ก่อนลองตอนก่อนหน้านี้ที่ไปลองกันเองกับตอนนี้แตกต่างกันยังไงครับ
รู้สึกว่ามั่นใจกว่าเดิมครับ เวลาเข้าโค้งออกจากโค้ง ก็สามารถกดคันเร่งได้ เต็มกว่าเดิม แล้วก็การกระโดด รู้สึกว่ามันซับกว่าเดิม การกระแทกน้อยกว่าเดิมนะครับ กระโดดทิ้งเนี่ย
ครับผมก็
ถือว่าดีเลยครับ
ดีแล้ว happy happy กับ
มั่นใจ
วันนี้เนาะ
ใช่
ครับ เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็ซ้อมกันต่อ
ครับ
พอมีอะไรวันนี้ก็บอกได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ก็ memo ครับ memo final setting ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับพื้นแข็งสำหรับการวิจัยใหม่ครับ แล้วก็ความต้องการของนักขี่ต่างๆ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบโช้คในวันนี้นะครับ ผมเป็นรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
จากที่ปรับไปนะครับ ตอนแรกมันจะสะท้านมือ ตอนบัมนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อาการสะท้านไม่มีนะครับ ก็ รู้สึกมั่นใจขึ้น
รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับผม
ครับ ก็ พร้อมครับสำหรับการแข่งขันในสนามที่1ที่จังหวัดเลย
ครับผมก็วันนี้สรุปนะครับผมของโออิชิที่ทำไปก็คือเปลี่ยนสปริงหน้า
ครับผม
ให้นิ่มลงตามน้ำหนักนะครับ แล้วก็มีปรับจูนนิดหน่อยทำ sag ใหม่
อ่า
sag แข็งขึ้นเอ้ยอ่อนแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงจากที่เซตมาเดิมอ่อนเกินไปนะครับก็กลายเป็นลงตัวไปเลยกับการ modify จากเทคนิค
ใช่ครับ อ่า ใช่ลงตัวครับ
โอเคครับโชคดีมีชัยครับผมเดี๋ยวเดินทางกลับเลย
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ